สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และผู้ปกครองห้อง KRUSAI ทุกท่านนะคะ หลังจากที่เราเรียนเรื่องหน่วย หิน ดิน ทรายจบแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีชิ้นงานน่ารักน่ารักมาให้เด็กๆทำกันด้วยนะคะ นั่นก็คือสัตว์ที่อยู่ใต้ดินนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ KRUSAI มีหนอนตัวน้อยน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ มาให้เด็กๆทำกันด้วยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปดูอุปกรณ์พร้อมๆกับคุณครูทรายกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำหนอนนะคะ อันนี้นะคะ เป็นลังกระดาษนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณครูนำมา DIY นะคะ แล้วก็จะมีกาวนะคะ หน้าหนอนนะคะ หนวดหนอน และก็ตาดุกดิกนะคะ ส่วนกระดาษที่เป็นสีๆนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอากระดาษนะคะ ออกมาติดกาวนะคะ เพื่อให้เป็นวงกลมที่จะทำตัวหนอนนั่นเองค่ะ และนี่คือกระดาษสีนะคะ ที่คุณครูเตรียมไว้ให้ในถุงนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาทำการทากาวนะคะ แล้วก็ติดกาวนะคะ ให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ ให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ ทั้งหมดนะคะ 6 อันค่ะ เดี๋ยวคุณครูไปติดกาว แล้วเรากลับมาดูพร้อมๆกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ตอนนี้คุณครูก็ติดกระดาษนะคะ เมื่อสักครู่นี้เป็นวงกลมครบทั้ง 6 วงแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะนำกระดาษที่ติดเป็นวงนะคะ มาติดเข้ากับกระดาษลังนะคะ โดยการสลับสีกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะติดและนำมาให้เด็กๆดูนะคะ ตอนนี้คุณครูก็ติดตัวหนอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาถึงขั้นตอนการติดหน้านะคะ เด็กๆติดตาลงไปสองข้างแบบนี้นะคะ ตาดุกดิกดุกดิกค่ะ แล้วก็เอาหัวนะคะมาติดเข้ากับตัวแบบนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาติดหนวดด้านบนให้กับหนอนกันด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณครูก็ติดหนวดให้หนอนเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อติดหนวดเรียบร้อยแล้วเนี่ย หนวดของหนอนเนี่ยจะเป็นเส้นตรงๆแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้เด็กๆทำการม้วนหนวดของหนอนนะคะ ให้มีความโค้งเล็กน้อยค่ะ ก็จะได้หนวดน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชิ้นงานของคุณครูทรายง่ายไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมเก็บภาพตอนทำชิ้นงานหนอนน้อย มาฝากคุณครูทรายกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูทรายขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ